สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่อง MeepoohFamily เอ่อสำหรับอะไรก็ช่างวันนี้ช่าง มาถอดคอมเพรสเซอร์นะคะ คอมรั่วตัวนี้ กำลังจะรื้อถอด
ตอนนี้ก็ถอดคอมเสร็จแล้วนะครับ กว่าจะออก ตัวนี้ขามันจะเป็นสนิม หายไป สองขา โอเค เดี๋ยวเราไปเคลมคอมแล้วก็มาใส่ให้ลูกค้านะครับพรุ่งนี้
ค่ะตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้ง ถังไนโตรเจนต่อเข้ากับตัว ล้างระบบ F สิบเอ็ด นะคะ นี้เราต้องทำการล้างท่อในระบบ เพื่ออะไรคะช่าง
ตัว คอมที่เปลี่ยนครับต้องล้างทุกครั้งป้องกันการอุดตัน
อืม
ด้านในท่อนะครับด้านแคปทิว
ค่ะ
บางทีคอมไหม้คอมอะไร เพื่อความชัวร์นะครับ
เพื่อเพื่อความสะอาดในระบบของท่อด้วยค่ะ
ใช่เพื่อความชัวร์แล้วเพราะคอมใหม่ คอมเก่าก็ใช้งานมาหลายปีแล้วอาจจะมีตะกันมีอะไรเงี้ยมีค่าน้ำมัน
อืม อันนี้เราก็ค่อยๆเทมันลงไป
เราจะใช้ จะใช้ไนโตรนะครับไนโตรเจนในการล้างในการอัด น้ำยา เอส เอ็ด
ใช้ <coughs> ออกซิเจนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ออกซิเจนห้ามใช้เด็ดขาด ออกซิเจนเดี๋ยวระเบิดออกซิเจน
อืม
ใช้ได้อย่างเดียวคือไนโตรเจน
ทีนี้เราเราเรามาดูว่าเวลาล้างแล้ว มันจะดำแค่ไหนนะคะ
เราเติมน้ำยา เอส เอ็ด ไปขวดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะปิด ปิดที่เติมแล้วก็ ใช้สายอีกฝั่งหนึ่ง เป็นการ ใช้แรงดันนะครับแรงดันของ ไนโตรเจนนะครับดัน น้ำยาครับผ่าน ทางเกจวัด หลักการนะครับเราใช้เราจะใช้ แรงดันไนโตรตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมจะตั้งแรงดันไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ อ่าตอนนี้แรงดันมาแล้วนะฮะ อ่าเราจะเช็ค เช็คจุด เสร็จแล้วเราก็จะ พอแรงดันมันอัดผ่านสายสีแดงมาครับเข้าเข้ากระบอกล้าง น้ำยาก็จะผ่านสีเหลืองเข้ามาที่ด้านที่เป็นด้านเติมน้ำยา พอเราเปิดปุ๊บมันก็จะผลัก ผ่านสายเกจวัดออกมา เส้นสีน้ำเงินนะฮะก็จะเข้าไปในระบบแล้วก็ล้างออกมาให้
อืม อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ตรงตำแหน่งคอยล์ร้อนนี่อยู่สูงอยู่นะคะ ชั้นสอง ต้องใช้บันไดสไลด์เลยค่ะ
ต้องบอกเรา
สูงมาก ตอนนี้ช่างก็กำลังต่อ สายเกตวัดเข้ากับตัว ท่อฝั่งคอยร้อนนะคะ
อืม
น้ำหนึ่งใบนะคะ เพื่อ เอามาใส่ ใน น้ำยา F สิบเอ็ด ที่เราจะทำการล้างระบบออกไป
อืมวางไว้
แล้วเปิดถังในตัวก่อนค่ะ อ่ะ เปิดเรียบร้อยแล้ว
เอ่อจะล้าง ท่อฝั่ง คอยเย็นก่อนที่จะส่งไปที่คอยเย็นก่อนนะ จะล้างท่อนี้ก่อน ค่อยๆปล่อยเข้าไปนะ ตัวนี้แรงดันผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ มันจะค่อยๆปล่อยย้อนไปเรื่อยๆ
ทำไม ทำไมต้องไล่ทีละน้อยๆคะช่าง
ค่อยๆเติมเข้าไป อ่ามาแล้วเริ่มออกมาแล้วครับ แล้วก็หยุด อ่า
โอ้
ดันไปครับดันไปจนออก หมด
หืม วันนี้เราเราได้กลิ่นของน้ำยา เอส สิบเอ็ด ฉุนมากค่ะ
ออกโล่งแล้ว นี่ถ้าคอมไหม้ดำกว่านี้นะอันนี้มันคอมไม่ได้ไหม้คอมมันแค่แค่เสีย
อืม ตัวนี้คอมเพรสเซอร์ เสียนะคะ น้ำ F สิบเอ็ด ที่ออกมาก็จะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ แต่ก็จะเป็นสีเหลืองหน่อยๆ ใช่ไหม
อือฮึ ถือว่าสะอาดเลย
แต่ถึงยังไงเราก็ต้องล้างทุกครั้งนะคะ
อืม
ก่อนที่จะติดตั้งคอมเพรสเซอร์เข้าไป
เพื่อความชัวร์
น้ำยาที่ล้างออกมาแล้วนะคะ
ใจดี
ก็เป็นสีเหลืองหน่อยๆ
อืม
ก็ถือว่าไม่ดำมาก
อ่าต่อไปเราจะล้างฝั่ง คอยร้อนนะครับล้างแผงกับล้างแคปฟิว เราจะใช้อีกขวดหนึ่ง
อืม
แอร์ไม่เกินหมื่นสองใช้ประมาณถ้าแอร์ไม่ได้คอมเพรสเซอร์ไม่ได้ไหม้ใช้ประมาณสองขวดก็พอ เพียงพอ คลายนะครับไม่มีอากาศ มีอากาศคาย ลำบากทำงานที่สูง
อืม
ต้องระวัง
ขวดเดียวก็น่าจะพอนะ
ใช่ใช่ ตัวนิ้วแสบ อย่าให้โดนนิ้วให้เข้าตานะครับอันตราย ต้องไขแน่นนะครับมีแรงดันข้างใน
ถ้าไม่แน่นล่ะ เกิดอะไรขึ้น
แรงพุ่งปูดเลย
เนาะ เติมลงไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ ความชื้นในระบบกัน
ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มล้างฝั่งคอยร้อนนะคะ เปิดถังค่ะ เสร็จแล้ว
แรงดันเท่าไหร่
ก็
สองร้อยป่ะ
ใช่ใช่สองร้อยเป๊ะ
อ่าพอปล่อยมันจะลดลงเรื่อยๆพอแล้วล่ะ
เปิดเยอะไหมอ่ะ
นั่นแหละ มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้ โอ้ แรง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  โอ้ฝั่งนี้เหลืองอ่อยเลย
อืม ตอนนี้น้ำยา F สิบเอ็ด ถูกไล่ออกมาแล้วนะคะ ถูกดัน
ทีแรกดันไม่ออก
เขาเรียกดันอะไร
ล้างพวกน้ำมันพวก
ถูกดันออกมาแล้วค่ะ
อืม
รู้สึกว่าฝั่งคอยร้อนจะเหลืองกว่าฝั่งคอยเย็น
อืมใช่ อย่างนี้ชัวร์นะทำไง
อืม เราต้องทำการล้างทั้งทั้งฝั่งคอยร้อนและคอยเย็นนะคะ
อืม
เพื่อความชัวร์
ก็ใช้ประมาณ นี่ฮะ
เนี่ย เหมือนตรวจฉี่เลยไหม
<laughs> ช่างไม่ได้เสพยาเคี้ยวแต่ใบกระท่อม
เอาละหลังหลังหลังจากที่เราฉี่ออกมาแล้วผลเป็นบวกเป็นลบคะ
ไม่พบเชื้อ ไม่พบไม่พบเอ้ยไม่พบเชื้อในกระแสเลือด พบแต่สารเสพติด
เจอเจอแต่เชื้อบ้า
เจอแต่แอลกอฮอล์
แล้วตอนนี้ทำอะไรที่มันดังฟึดๆอ่ะ
อ๋อ ก็ให้มันมีแรงดันด้านในแล้วให้มันเป่าออกมา มันจะช่วยให้มันให้มันออก
อืม
ได้ดีขึ้น
ใช้มือเหรอคะ ใช้มืออุด
ใช่อุดไว้
อุดต้านมัน
ใช่อุดตันมัน พอมันแรงดันมันสูงแล้วก็ปล่อย
อืม
เหมือนกับคล้ายๆกับมันอัดน้ำยาตอนนั้น
อันนี้เราถ่ายใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่างอยู่สูงมาก
โอเค
นี่ชั้นสอง
เรียบร้อย
ไม่รู้ว่าจะได้ยินกันชัดหรือเปล่า
เหลือเหลือเอาคอม เข้า
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาคอมขึ้นนะคะ
เช็ดก่อน
ตอนนี้เป็นคอมลูกใหม่ค่ะ ที่ลูกค้า ไปเคลมคอมมา เดี๋ยวจะลองทำการยกใส่ แท่นคอยร้อนนะคะ
น่าจะใช่
ตอนนี้เราก็ประกอบรูปร่างนะคะ
ก็
ตำแหน่งของท่อ เราก็จะทำการเชื่อมท่อ ท่อคอมเพรสเซอร์ค่ะ นี่นะคะ เราวางคอมเพรสเซอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเชื่อมท่อฝั่งคอม ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่เราจะเชื่อมท่อเข้ากับตัวคอมเพรสเซอร์ค่ะ มีมีกี่จุดนะคะ ที่จะต้องเชื่อม
มีท่อ <coughs> ท่ออัดกับท่อท่อกลับ ร้อนไหม เฮ้ย
ตอนนี้เราเอาถัง ชุดแก๊สเชื่อมใหญ่มานะคะ
เล่นท่อเร็วกว่าไหม อืมตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ก็ เหลือเข้าแฟร์กับ ทำระบบ สูงทีเดียว หลังจากเชื่อมเสร็จก็ ก็เช็ครั่ว ก่อนปิดฝาคอมเพรสเซอร์ฮะ เอ่อ <laughs> เอาให้ชัวร์ก่อน ก็แรงดันที่ที่ใช้เช็ค ก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ก็พอละ เช็คจุดที่เราเชื่อม แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่รั่วถ้าเชื่อม ก็ให้ความร้อนได้ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็แว็กแล้วนะครับ ชุดไฟครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะประกอบโครงนะคะ
นะ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่ด้วย
อืม
<laughs> เปลี่ยนให้ใหม่เป็นสนิมหมดแล้วเก่าแล้ว ช้านิดนึงทำงานที่สูง
ตอนนี้เราก็ทำการแว็กระบบอยู่นะคะ ไล่ความชื้นในท่อค่ะ มาดูนะคะ ถ้าถ้าเข็มไม่ตีกลับก็แสดงว่าเทสผ่านค่ะ นี่เราก็เก็บรายละเอียดงานอยู่ค่ะ ก็ต้อง ใช้ผ้าพันท่อให้ลูกค้า ใหม่ อันเก่ามันก็ดำขาดหมดแล้ว
หลังจากว่าเสร็จเราก็จะ เติมน้ำยานะครับ เราจะเติมแบบ ชั่งเข้าชั่งน้ำหนักเข้าตามน้ำหนักของคอมเพรสเซอร์
คอมตัวนี้ต้องเติมเท่าไหร่นะ
ตามน้ำเพจตัวนี้มันหกร้อย สามสิบกรัม จะต้องมีแต่ชั่งตัวเข้านะ
หกร้อยสามสิบกรัม
ผมจะแลกอากาศครับ
ต้องคว่ำเติมใช่ไหม
ใช่การถ้าถ้าเติมทั้งระบบจะจะเติมเป็นน้ำเข้าฮะ เสียงไหนบ้าง นี่ค้างอยู่ ตอนนี้น้ำหนักในถังมีเจ็ดกิโลอีก เจ็ดร้อยสี่สิบหกกรัม เดี๋ยวผมจะชาร์จเข้าที่หกร้อยห้าสิบ หกร้อยใช่ไหมหกร้อยห้าสิบนะ หกร้อย ห้า สิบกรัม เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่หกร้อยกิโลนะ
หกร้อยกรัม
เออเคลียร์มาเคลียร์มา หกร้อยห้าสิบ กรัม ข้างข้างบนหน่วยจะเป็นกิโลครับข้างล่างจะเป็นกรัมเสร็จแล้วกด enter นะครับผมก็จะฝังยาครับ อ่าดูตัวเลขฮะ นี่คือน้ำหนักที่ที่ เข้าไปในคอมเพรสเซอร์ ร้อยสิบสี่ร้อยสิบหก ร้อยยี่สิบแปดร้อยสี่สิบ ค่อยๆเติมเข้า
ตัวนี้เป็นน้ำยา อาร์ สามสอง
อ่าพอใกล้จะถึงเราจะเริ่มเริ่มลองละ ยี่สิบสามสิบ สี่สิบหก อ่า อ่าครับเป๊ะพอ เสร็จแล้ว ตอบ เสร็จแล้วปิดได้เลยฮะ
ตอนนี้เราก็
ของใหม่นิ่งว่ะ
เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยากันค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำยาเข้าไปแล้ว หกร้อยห้าสิบ กรัม เราก็มาดูที่เกจวัดค่ะ
ไม่สอง
อ่า น้ำยา อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วค่ะ
นิ่งมาก
ตอนนี้คอม คอมทำงานแล้วนะคะ ไอเย็นเริ่มมาแล้ว เสียงคอมตอนนี้ เงียบมาก
คอมกีเงียบนะ
ใช่
เงียบมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวช่างจะทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เช็คการทำงานคอมเพรสเซอร์ เช็คกระแสไฟวัดไฟดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยววัด ตอนนี้ผมวัดกระแสที่คอมกินนะครับตอนนี้ ตาม <coughs> สเปคมันมันบอกว่า สี่จุดแปด ตอนนี้เราวัดได้ประมาณ สามจุด สามจุดเจ็ด แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าคอมเดินนิ่งมากแล้วก็ไม่กินกระแส สมบูรณ์ครับ อันนี้เราจะวัดไฟดูว่ากี่โวลต์ ไฟที่จ่ายมาก็ สองร้อยสามสิบ แรงดันได้กระแสได้ ปิดงานครับ
ผ่าน
อ่ะ กลับบ้าน เดี๋ยวเจอกัน
คลิปหน้านะคะ
ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไร
เดี๋ยวมีอะไรเกี่ยวกับงานช่างงานบ้านงาน วงจรไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอดีๆให้รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่กดกดเข้ามารับชมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อย่าลืมปักตะไคร้ด้วยนะครับ